ครับคุณผู้ฟังในช่วงนี้นี่คือ Good Time Interview และในห้องจัดรายการที่ Good Time Radio ตอนนี้คึกคักครับแล้วก็มีความสดใสมากๆเลยนะอยากให้คุณผู้ฟังเปิดชมกันเลยนะครับ วันนี้เราขอต้อนรับบอยกรุ๊ปดาวรุ่งน้องใหม่ของวงการทีป๊อปกับ 10 หนุ่มวง DICE ครับภายใต้สังกัด Sonray Music นะในการดูแลของ Tada Entertainment ตอนนี้พร้อมแล้วในการเดบิวต์ในฐานะศิลปินกับซิงเกิลเปิดตัว Mona Lisa ใช่ไหม
ใช่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีน้องๆกันด้วยนะครับนะวันนี้เรามาอยู่ด้วยกันที่นี่ Good Time Radio ซึ่งบอกกันไว้ก่อน Good Time Radio เนี่ยเราฟังกันได้พร้อมกัน 4 สถานีที่กรุงเทพจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดอุบลราชธานี รวมถึงสามารถฟังกันได้ทั่วโลกเลยออนไลน์ครับ www.goodtimeradio.fm แล้วก็ Facebook Fanpage Good Time Radio ก็จะได้เห็นน้องๆอยู่ในตอนนี้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แบบนี้ดีกว่าวันนี้เรามากัน 9 เนาะ
9ครับ
จริงๆจริงๆ10 ใช่ไหม
จริงๆมี 10 คน
เดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวเองกันเลยดีกว่าใครชื่ออะไรกันบ้าง
ได้ครับ ขออนุญาตแนะนำตัวแบบกลุ่มกันนะครับ
วง
อ่านได้เลย
7 8 9 Let's roll สวัสดีครับพวกเรา DICE
เย้
เฮ้ยเท่มากเลย
ครับผมอ่ะสวัสดีครับคนเจียงใหม่ครับ พี่มินครับ
พี่มิน
สวัสดีครับผมเฟรมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชีสครับ
ครับ
สวัสดีครับโปโปครับ
สวัสดีครับ Otto ครับ
เอ๊
สวัสดีครับอเล็กครับ
สวัสดีครับจีซังครับ สวัสดีครับแมดดอคครับ
สวัสดีครับโอโบครับ
ใช่แล้วก็ที่จริงมีอีกคนครับน้องเจครับผมแต่วันนี้น้องเจป่วยนิดหน่อยก็เลยไม่ได้มาด้วยใช่
แต่ไม่เป็นไร 9 คนนี้ก็ถือว่าโอ้โหนี้คึกคักแล้ว
ครับผม
ในการมาที่ Good Time Radio นะครับก็ซิงเกิลเดบิวต์ก็เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเพลงนี้กัน แต่ว่าอยากถามความรู้สึกกันก่อนเลยดีกว่า ตอนแรกเนี่ยเราก็แบบเหมือนกับเป็นศิลปิน trainee มาก่อนใช่ไหมแล้วพอวันเนี้ยเรามีซิงเกิลเดบิวต์ที่มันเปิดตัวมาแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง
โห ก็แบบว่าต้องบอกเลยว่าแบบว่าพวกเราก็ตื่นเต้นแหละครับ แบบว่าชีวิตนึงแบบว่ามีเพลงเป็นของตัวเอง
ชีวิตหนึ่ง
แบบ
ไม่คิดไม่ฝัน
แบบว่าได้รู้ที่จะเดบิวต์ก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเร็วมากเลยครับเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่นึกว่ามันจะไวขนาดนี้แบบว่าปกติเวลาเรา train จะเป็นศิลปินมันต้องแบบว่าใช้เวลานานมากพักใหญ่ๆเลยแต่อันนี้เหมือนว่าทางพี่ยงเขาก็เดินมาบอกว่าแบบว่าจะได้เป็นศิลปินแล้วนะอะไรอย่างนี้สำหรับผมมันก็เร็วอยู่แต่ก็ถามว่ากดดันไหมก็กดดันนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกเราก็สู้จนมีวันนี้ได้ครับผม
ครับผมเพื่อนๆคนรอบข้างนี่ว่าไงบ้าง
เพื่อนๆหมายถึงเพื่อนที่โรงเรียนอย่างนี้เหรอ
ครับผม
เพื่อนอ๋อ
เราก็บอกกันเองได้เลยตอนนี้
ใช่สิ
ก็เพื่อนๆที่โรงเรียนก็แบบว่าตกใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ยินดีด้วยครับผมแบบว่ากับการที่แบบว่าผมได้เป็นศิลปินก็อาจจะมีน้อยนิดนึงแบบว่าอุ้ยเดี๋ยวนี้ชีสไม่ค่อยมาเที่ยวด้วยเลยนะอะไรอย่างนี้
ภารกิจยิ่งใหญ่นะ
ภารกิจยิ่งใหญ่
มินเป็นยังไงบ้างอย่างของมินเอง
ครับ
หลังจากที่เดบิวต์ในฐานะศิลปินคือเต็มตัวแล้วตอนนี้
ครับผมก็ตอนนี้ก็รู้สึก พร้อมทำงานมากๆเหมือนกันเพราะว่าผมแบบไม่ได้ติดภารกิจแบบเด็กๆแล้วคือผมเพิ่งเรียนจบครับ ใช่ รับปริญญาแล้ว
ถือว่าเป็นรุ่นพี่ได้ไหม
รุ่นพี่ได้ครับก็เป็นผมโตสุดในนี้เลย
อ๋อ
พี่ได้เลย
พี่มิน
ใช่
ใช่
พี่มินนี่เขามีแบบมีแกล้งน้องๆอะไรไหมหรือว่าดูแลน้อง
ดูแล
แกล้งทุกวันครับ
อ๋อโดนน้องแกล้ง
โดนน้องแกล้ง
ทีนี้เราถามถึงชื่อวงดีกว่าได้เนี่ยมันมีที่มามีความหมายว่ายังไงบ้าง
จริงๆที่มาก็คือว่าโปเป็นคนไปเจอคำนี้มาครับว่าตอนไปเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าชอบเสียงชอบ visual ของมันนี่แหละครับก็เลย อยากจะรู้ว่าเพื่อนๆแบบคิดเห็นยังไงก็เลยลองส่งไปในกลุ่มดู แบบว่าไปตะกอนกันนั่งคิดนอนคิดไปเรื่อยๆแล้วก็ได้เป็นชื่อนี้เข้ามาครับแล้วก็เพื่อนๆก็เอาไปคิดต่อในแง่ของความหมายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเป็นคนช่วยกันคิดนี่แหละครับ
อ๋อแต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากอาโปที่ไปได้ชื่อนี้มาแล้วหลังจากที่เอาชื่อนี้มาบอกเพื่อนๆเพื่อนๆว่ายังไงกันบ้าง
ก็คือแบบว่า
ดี
ดีเลยครับตอนแรกอ่ะพอเราได้ยินแค่คำว่า DICE คือเราฟังเป็นเสียงภาษาอังกฤษ DICE แบบว่ามันเสียงแบบ visual มันเท่มากคือมันแบบ DICE แล้วเราก็ชอบเลยครับแต่แบบตอนนั้นเรายังไม่ปักใจไงเพราะว่าเรายังไม่รู้ความหมายของมันเรายังไม่รู้แบบว่าในนึงของมันว่ามันคืออะไรมันหมายความว่าอะไรแล้วเราก็แบบมาช่วยตีความหมายกันอะไรพวกนี้แล้วก็แบบจนเราชอบครับผมก็เลยชื่อ DICE ครับผม
ครับผมซึ่งจริงๆแล้วความหมายของคำนี้คือ
มันคือการที่แบบว่า ในแง่ของพวกเราก็คือแบบเราได้ถึงแม้เราจะทอยได้6ได้1หรือได้เลขอะไรก็ตามครับลูกเต๋าลูกนี้มันก็จะทอยให้เราได้เดินไปข้างหน้าอยู่ดีครับจากจุดที่เรายืนอยู่
ใช่
ใช่
ความหมายลึกซึ้งนะ แล้วผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันเป็นพลังอะ ทำให้พวกเราทั้ง10คนเนี่ยแบบเหมือนไปข้างหน้าไปแล้วไปอีกไปอีกดังๆปังๆกันเลยนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มากันที่เพลงนี้ดีกว่าเพลงนี้มีชื่อว่า
โมนา
ลิซา
โมนาลิซาทำไมจึงเกิดเพลงนี้ขึ้นมาเล่าให้ฟังหน่อยคอนเซปต์ของเพลงนี้คืออะไรครับ
ก็จริงๆนะครับตอนแรกก็คือคอนเซปต์เพลงนี้ครับตอนแรกเลยเรา brief ทางพี่ไฮพี่ที่แต่งเพลงให้เราว่า จะเป็นเพลงซิงเกิลแรกของเราจะชื่อว่า Hide and Seek ครับผมก็คือเหมือนเป็นการ ละเล่นเกมเล่นซ่อนหาตอนที่แบบเราเล่นกันเด็กๆนั่นแหละเราก็เอามาเป็นคอนเซปต์เพลงก็คือแบบว่าเหมือนแบบพวกเราเนี่ยครับผลัดกันซ่อนผลัดกันหาก็คือให้แบบแฟนคลับตามหาแบบตัวเราไปเรื่อยๆในมุมต่างๆทีนี้แล้วเราได้ไปเจอพี่ไฮครับผมตอนที่แบบเราได้มาละลายพฤติกรรมกันก่อนที่จะแบบได้เริ่มทำเพลงแล้วแบบเราก็เลยได้คุยกับพี่ไฮแล้วก็เราก็ปล่อยความเป็นตัวเองสุดๆเลยครับแล้วก็ได้มีแบบแลกเปลี่ยน brainstorm กันว่าพวกเราเนี่ยเป็นแบบกลุ่มที่ชอบงาน art ชอบอะไรที่แบบเป็นการเล่าเรื่องผ่านภาพอะไรพวกนี้ครับพี่ไฮก็เลยมองว่ากลุ่มพวกเราเนี่ยเป็นแบบว่า เป็นกลุ่มที่รู้สึกว่านักเล่าเรื่องที่มันเป็นแบบมีความ art ครับผมเขาก็เลยมองพวกเราเหมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่ง
ใช่
แล้วก็พี่ไฮก็เลยแต่งเพลงเป็นเพลงโมนาลิซาครับผม
ก็เลยได้ชื่อนี้ขึ้นมา
ใช่
ถูกต้องเลยนะครับที่เฟรมได้บอกไว้ว่าพอเราได้ยินชื่อโมนาลิซาเราก็มันมีความสงสัยว่าทำไมต้องเป็นชื่อนี้นะครับแต่พอเล่ามาก็คลายความสงสัยกัน
ครับ
อ่า
เลย ได้ร่วมงานกับพี่ไฮธันวาหรือว่าพี่ไฮเปเปอร์เพนส์นะครับรู้สึกยังไงบ้างพี่ไฮเขาได้แนะนำอะไรบ้างครับ สอนเทคนิคเพิ่มเติมอะไรมีไหม
โห ก็ตอนแรกตื่นเต้นมากครับที่รู้ว่าเป็นพี่ไฮเพราะพี่ไฮเก่งมากแล้วก็ แปลว่าพี่ไฮเขามีผลงานแบบดีๆเยอะมากเลยครับแล้วพวกเราก็แบบว่ารู้สึกว่าแบบโหพี่ไฮเลยเหรอ
จริง
อะไรเงี้ยตอนแรกก็มีความเก่งๆนิดหน่อยแต่พอพี่ไฮเข้ามาเนี่ยพี่ไฮเหมือนเป็นแบบพี่ชายที่แสพี่ชาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ชายที่แสนดีเลยนะ
พี่สายเลยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ก็แบบว่า สนุกดีครับแล้วก็ได้แบบเหมือนที่เฟรมบอกไปเราได้แบบ input แบบเรื่องราวของเราไปอะไรเงี้ยว่าแบบเราอยากเป็น
ความเป็นตัวเอง
ความเป็นตัวเองแล้วก็แบบอยากเล่าเรื่องเป็นเหมือนนักเล่าเรื่องที่เฟรมบอกอะไรเงี้ยครับ
ครับผมจริงจริงๆแบบว่ารู้สึกแปลกใจนิดนึงด้วยกับพี่ไฮเพราะว่าปกติเราฟังแต่แบบ
อืม
ทรงยัง bad sad อย่างบ่อยนะครับแต่แบบพอเราได้มาฟังเพลงโมนาลิซาจากที่แบบพี่ไฮเขาแต่งมาให้เรารู้สึกว่าเราไม่เคยได้ยินแบบพี่ไฮทำเพลงแบบนี้เลยก็
อืม
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่คนนี้มันเก่งมากๆแล้วเราทำให้แบบเรามั่นใจในฝีมือเขามากๆเลยครับ
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็ประทับใจขึ้นไปอีกแบบใช่
เออ
ก็ดีใจมากๆพี่ไฮเก่งมากครับพี่ไฮ
นี่ไง
ใช่ครับ
นี่ไงความรู้สึกของอเล็กซ์นะครับที่รู้สึกว่าเวลาเราได้ร่วมงานกับคนเก่งๆแบบพี่ไฮใช่ไหมเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่เฟรมพูดไปอะว่า ก็จริง พี่ไฮปกติเขาจะเป็นทางร็อก ใช่ไหมเวลาเขาทำเพลงแต่พอมาเขาทำเพลงอีกแนวหนึ่งคือเขาก็
ใช่
สะบัดจากความเป็นตัวเองอะความศิลปินก็มาเป็นโปรดิวเซอร์ทำงานให้กับพวกเราแบบนี้นะครับ
ใช่
อ่ะทีนี้นอกจาก part ดนตรีแล้วนะครับที่พี่ไฮมาช่วยแล้วมาดูใน part เต้นกันบ้างดีกว่าโอ้แต่ละคนนี่คือ
อ่า
อืม
ทุ่มเทกันสุดๆเลย
สุดสุดเลย
นะครับ part ท่าเต้นอ่ะพูดถึงคานูหน่อยนักออกแบบท่าเต้นจากญี่ปุ่นอ่ะคนนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่า ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้ร่วมงานกับคุณคานูนะครับแล้วก็คุณคานูเนี่ยก็แบบ เป็นคนที่ออกแบบท่าเต้นให้ศิลปินท่านอื่นแบบหลายๆท่านด้วยที่แบบเขามีชื่อเสียงพอสมควรพวกเราก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็
อืม
แบบ มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วพอได้ทำงานกับคุณคานูใช่ไหมแล้วก็รู้สึกสนุกครับเพราะว่าเราได้แบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็แบบช่วยทำให้ท่าเต้นมันออกมาเป็นแบบ
อืม
เป็นตัว
เป็นตัวของพวกเราได้มากที่สุดครับ
ครับผมซึ่ง คานูเนี่ยเขาออกแบบท่าเต้นให้กับ NCT มาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ไหมทีนี้ยังมีอีกทีมหนึ่งด้วยนะครับ d m a n i a Crew นี่เป็นยังไงบ้างคือทำให้พวกเราแบบมีท่าเต้นที่แข็งแรงขึ้น
ครับใช่ครับเป็น
ใช่ไหม
dance coach ครับแบบ
เออ
ช่วยสอนเทคนิคต่างๆที่คุณคานุแบบว่า ก็มันจะเป็นอย่างนี้ครับใช่ไหมคุณคานุจะส่งท่าเต้นมาแล้ว dance coach ก็จะแบบแกะท่าเต้นแล้วเอามาสอนพวกเราต่ออะไรเงี้ยครับก็จะเป็น dance coach ก็จะเป็นคนที่
ช่วยดู
ช่วยใช่ช่วยดูรายละเอียดต่างๆ ให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยดูแบบ everything about performance ครับ
นี่ อยากรู้นะ อยากรู้นะ ต้องไปชม MV เพลงนี้ เนี่ยแหละตอนนี้เราเนี่ยเปิดอยู่นะ ที่ Good Time Radio เราเปิดอยู่ตอนนี้นะครับ
ค่อนข้างเขิน
โมนาลิซาปล่อยมาแล้ว กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าพวกเราแบบทุกคนน่าจะดีใจที่แบบว่ามีแฟนคลับทุกคนคอย support แล้วก็ปั่นวิวใน YouTube ให้เราขนาดนี้นะครับผม คือแบบเห็นปั่นกันทั้งวันทั้งคืนเลยครับ ก็พวกเราน่าจะดีใจมากๆที่แบบว่าทุกคนคอย support เราขนาดนี้นะครับผม
ดีใจเลยแหละ
ดีใจเลยแหละ
ดีใจเลย
เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตทุกวันนี้มากครับ
นี่ไงแล้วอยากรู้เลยวันที่ปล่อยเพลงนี้ออกมารวมตัวกันดูไหมหรือว่าแบบ
เหมือนแบบว่าวันที่ปล่อยเพลงนี้เหมือนปล่อย MV ปล่อย MV เหมือนแบบเป็น feel แบบว่าตอนนั้นเราอยู่หลัง stage ครับเหมือนพี่ๆเขาบอกว่า
อยู่ด้วยกันเลยใช่ไหม
อยู่ด้วยกันดูแต่พี่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูเก็บไว้ดูพร้อมๆกันเดี๋ยวทีเดียวเหมือนแบบตอนนั้นเราต้องเตรียมตัวเพื่อขึ้นไปแสดง
ขึ้นโชว์
ใช่ครับ แล้วพอลงโชว์มาเสร็จปุ๊บเราก็จัดการอะไรตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มานั่งดูกันแล้วเราก็บอกว่าดีมากดีเลย
ดีจริง
ถูกใจ
ถูกใจเลยครับ
ถูกใจนะ แล้วก็หลังจากที่ปล่อยออกมาไงคือมันก็ติด trending วิดีโอแนะนำใน YouTube ด้วย พูดอะไรกับแฟนๆหน่อย ที่เขาสนับสนุนพวกเราขนาดนี้
ครับโอ้นะครับ ก็อยากขอบคุณแฟนๆ ทุกคนจริงๆ ครับที่ให้การตอบรับที่ดีขนาดนี้ แล้วก็พวกเราเองก็รู้สึกหายเหนื่อยมากๆที่ทุกอย่างที่เราทุ่มเทไปมันแบบว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ อยากจะขอบคุณทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคน support พวกเราต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ก็อยากให้แฟนๆนะ support เสมอเลยนะครับสำหรับ DICE มาถึงตอนนี้ดีกว่า คือจริงๆเนี่ยเพลงอยู่ตรงนี้แล้วก่อนที่จะเปิดเนี่ยแต่ถ้าน้องๆมานั่งกันอยู่ตรงนี้แล้วเราไม่ได้ยินกันสดๆมันจะไม่ใช่ Good Time Radio สิเราจะได้ฟังกันไหม
ได้ครับได้ครับ
อะไร
มามา
ให้น้องๆโชว์ซะหน่อยดีกว่า
ได้เลย
บางส่วนจากเพลงนี้โมนาลิซามา
งั้นเอาไปท่อนฮุกแล้วกันท่อนฮุกนะ
โอเค
ตรงกลางนะ
พร้อมนะทุกคน
set key ไหม
set key
มามา
โอเคโอเค
โอเค ห้าหก
โอมามาโมนาลิซาฉันเพียงต้องการได้ครอบครองเธอ เธอ เธอแค่เป็นผู้เดียว โอมามาโมนาลิซาแม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเป็นผู้เดียว มาโมนาลิซา
เย้
เย้
ประมาณนี้ครับผม
ยังไงก็ต้องฝากทุกคนนะครับติดตามแล้วก็สนับสนุนน้องๆกันด้วย
ครับผม
นะมาถึงตอนนี้ดีกว่าครับอยากให้ DICE ได้ฝากผลงานซิงเกิลเดบิวต์ Mona Lisa รวมถึงช่องทางการติดตามต่างๆผลงานของวงได้เลยครับ
ครับก็ตอนนี้นะครับเพลง Mona Lisa นะครับเพลงเดบิวต์แล้วก็เป็นเพลงแรกของเราเนี่ยได้ปล่อยลง streaming platform ทุกแพลตฟอร์มแล้วก็สามารถไปรับฟังกันได้นะครับแล้วก็สามารถรับชม MV ได้ที่ YouTube TadaLabels ครับ
ครับผม
ครับผมส่วนช่องทางการติดตามข่าวสารก็ดูได้ทุกโซเชียลมีเดียเลยครับแพลตฟอร์มทุกอันเขียนว่า dice.sunray หรือว่า dice_sunray ได้เลยครับ
ใช่
ครับผม
ไปส่องได้
มีใครอยากจะเสริมอะไรไหมหมายถึงว่าฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยไหม
อ่ะฝากตัวเองอ่ะฝากตัวเองฝาก
เอาตัวเองเอาตัวเอง
อ่ะ ฝากตัวเอง
ฝากวงเราอ่ะ
เอาเอา
อ๋อฝาก ก็ฝากวงเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
อาชีพมาเลย เ
เอ
เอ
ออ
อนี่แหละ
มีน้องชี
เอ๊ะ
ส
เฟรม
เอาวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆนะครับจริงๆแล้วมี10คนแต่วันนี้มา9คนขอขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยแล้วก็ส่งความคิดถึงไปถึงน้องอีกคนหนึ่งด้วยอยู่
ใช่
ได้เลย
ได้ครับผม
นะครับที่ไม่ได้มา
ครับ
โอเค
เดี๋ยววันหลังเรามีโอกาสได้เจอกันแล้วก็ต้องไปฟังเพลงนี้ด้วยกันนะครับพูดถึงเพลงนี้สักนิดนึงก่อนที่จะไปฟังพร้อมกันที่ Good Time Radio
ครับผมก็เพลง Mona Lisa นะครับเป็นเพลงเดบิวต์เพลงแรก ที่พวกเราตั้งใจทำมากๆอยากให้แบบทุกคนได้ฟังครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ อู้กับเมืองอู้กับเมืองอ๋อ
เออ
มีแฟนๆที่เชียงใหม่ฟังอยู่ด้วยตอนนี้
มีคนที่เจียงใหม่ฟังอยู่ก็ขอให้ บาดใจกล้า คนเจียงใหม่นะครับขอให้แบบคนเหนือหรือว่าคนภาคอื่นหรือคนทั่วโลกเลยครับฟังแล้วก็ขอให้ ฟังอย่างมีความสุขนะครับ
เออ
อุบลราชธานีก็ฟังเราอยู่อาโปหน่อยอาโป
ไอ้อุบลอุบลอุบล
ครับก็
ฝากหน่อย
มื้อนี้นะครับก็มีเพลงแล้วเนาะก็ฝากนำด้วยครับพวกเราก็เหนื่อยกันอยู่ครับ ฝากนำนะครับ
โอเควันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนมากและฟังเพลงนี้ด้วยกันเลยนี่คือ Mona Lisa จาก DICE ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ บ๊ายบาย